เดี๋ยวนะคะ หลบมุมก่อนค่ะ หลบมุมก่อนนะคะ หาเหรียญก่อน หลบมุมหาเหรียญก่อนเด้อ ไม่อยากเอาแบงค์แลกเอาเหรียญสิซื้อกาแฟพี่น้อง จะกินกาแฟ กินแต่กาแฟเบิดมื้อ นี่คือกระเป๋าเหรียญ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง โอเค มาจะมามากินกาแฟนำกัน ไปธุระมาพี่น้อง ไปธุระปะปังมาเนาะ จะให้เบิ่ง แปดร้อยแปดร้อย โอเค มีผู้เข้ามาไปเนาะมีผู้เข้ามาไปเนาะ เดี๋ยวสิไปกินกาแฟพี่น้องคือสิปวดหูปวดเหี่ยวบัดเอา กาแฟบ่ทันได้กินเหี่ยวก็สิปวดละหั่นสาวกาฬสินธุ์ สวัสดีจ้า <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้อง ไล่ช่องนั่นขึ้นช่องนี้ลงช่องนั่นมาเด้อ มาเที่ยวในเมืองนำกัน ตอนนี้อยู่ในเมืองแล้วมากินกาแฟกัน ได้ยินเสียงถ้วยกาแฟบ่ดังป้องแปงป้องแปงอยู่นั่น แต่ว่าบ่คันไป เขาเจ้าจัดถ้วยจัดหยังดังป้องแปงป้องแปงอยู่ ธุระในเมืองพี่น้อง เอกสาร เอกสารจะพาลูกสาวมาเที่ยวเนาะจักปีไอ้จักเดือนหนึ่งเนาะ จักเดือนหนึ่งพี่น้อง พาลูกสาวมาเที่ยวสักเดือนหนึ่งก็เลยต้องมาเดินธุระเนาะ มาเดินเรื่องเดินราวพี่น้อง มาส่งเอกสารเนาะ ส่งเอกสาร สิได้ไปเดินเรื่องให้เพิ่นสิได้การันตี ลูกสาวมาเยี่ยมมาเยียนพี่น้อง พาเพิ่นมา เที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ ให้รางวัลให้ของขวัญลูกสาวเนาะเพิ่นเรียนจบพี่น้องบ่มีหยังให้ก็ พาเพิ่นมาเที่ยวนี่ล่ะ ให้รางวัลน้ำใจให้ลูกสาว เพราะว่า เพิ่นเรียนจบแล้วพี่น้อง เคยเว้ากับเพิ่นไว้ว่าคันเรียนจบเดี๋ยวแม่สิพามาเที่ยวเด้อก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ สาวกาฬสินธุ์ไปบ้านบ่หั้นก็เลยเว้ากับเพิ่นให้เพิ่นเตรียมพาสปงพาสปอร์ตให้เรียบร้อยเด้อซั้นดอก เดี๋ยวพี่น้องสิให้เบิ่งสถานีรถไฟเด้อ มืดบ่ สถานีรถไฟ อาจสิมืดจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะมันย้อนแสง ย้อนแสง เอาเนี่ยเบิ่งสาวกาฬสินธุ์นี่จั่งแจ้งจั่งแจ่มคัก อุ๊ย แจ่มคักแจ่มแน่บ่รู้ว่าเสียงเพลงเขาสิเข้าบ่พี่น้อง เพราะว่าอั่น ร้านร้านกาแฟเขาเจ้าอั่น เปิดเพลงเบาเบาบ่รู้ว่า เสียงเพลงสิเข้าบ่ อันนี้ก็คือห้างมโนพี่น้องสาวกาฬสินธุ์อยู่ห้างมโนเนาะ สิมากินกาแฟ ให้พี่น้องเบิ่งทางหลังเดี๋ยวสิให้เบิ่งนำ ก็ประมาณนี้เนาะ ในเมืองพี่น้องในเมืองในเมืองทูนสวิตเซอร์แลนด์เนาะ ก็คือร้านกาแฟแต่ว่าบ่คัน โต๊ะบ่คันมีคนดอกพี่น้อง คนบ่ทันได้มาพู้นน่ะ โต๊ะบ่ทันได้มีคนดอกเพราะว่า มันเลยเที่ยงไปแล้วพี่น้องถ้าเที่ยงคนก็สิหลายอยู่ คนพักเที่ยงคนมากินกาแฟกาแฟแต่ว่าอันนี้มัน บ่ายสามโมงแล้วเนาะ บ่ายสามโมงแล้วคนก็บ่หลาย สาวกาฬสินธุ์สิวางจอโทรศัพท์ถิ้มไว้นี่สิหายบ่น้อ สิย่างไปเอากาแฟแล้วจั่งสิย่างมาเพราะว่าย่างไปใกล้เสียงเพลงพี่น้องเสียงเพลงมันเข้าแล้วก็ย้านมีปัญหา วิวเนาะพี่น้องเนาะวิว ที่นี่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่มาเป็น เอฟ ซี แรงใจให้สาวกาฬสินธุ์ลงมาคุยกันเด้อจ้ะเด้อลงมาคุยกัน สิไปสิไปกินกาแฟสิไปสั่งกาแฟแต่ว่ากินแต่กาแฟหลายก็สิบ่ หัวสั่นงอกๆบ่กินโค้กกินน้ำอิหยังไปซั้นเนาะพี่น้องเนาะ กินกาแฟก็บ่ไหว หลังจากกินกินโค้กกินหยังแล้วก็สิไปซื้อของอาหารไทยเนาะพี่น้องซื้ออาหารไทย สาวกาฬสินธุ์ตอนนี้ก็ยังบ่ทันบักพริกบ่มีพี่น้องมีแต่บักพริกแห้งอยู่บ้านมันบ่เผ็ด พริกแห้งอยู่บ้านบ่เผ็ดพี่น้องต้องไปซื้อพริกดิบจั่งสิเผ็ด ใส่เป็นกำก็บ่เผ็ดบักพริกแห้ง สาวกาฬสินธุ์ต้องไปซื้ออั่น พริก พริกสด พี่น้องย่างย่างห้างมันไปย่างชมห้างเสื้อผ้าซะกันซะก่อนเนาะจั่งค่อยไปกาแฟเนาะแต่ว่ามันมีเสียงเพลงแหมพี่น้องสาวกาฬสินธุ์ย้านเสียงเพลงเขาเจ้าเข้ามาแหม มีเสียงเพลงเขาเจ้าเปิดเพลงเบาเบา ร้านอาหารเพิ่นเปิดเพลงฝรั่งเบาเบาแล้วก็ย้านเสียงเข้าเนาะ สาวกาฬสินธุ์ก็ขอโทษเด้อจ้ะเด้อพี่น้องอยากไลฟ์เนาะ <laughs> อยากไลฟ์เฮ็ดคลิปทักทายเนาะเอาเอาเบิ่งข้างล่าง สาวกาฬสินธุ์ก็ลืมไปว่าร้านนั้นก็ขนมปังแซ่บเด้อพี่น้องเด้อร้านเดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์กลับกล้องให้เบิ่ง นะร้านสีเขียวน่ะ เนี่ยที่แนมเห็นอยู่น่ะร้านสีเขียวน่ะขนมปังเขาเจ้าแซ่บเด้อพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ก็ลืม ลืมย่างไปพุ่นจั่งสิบ่มีเสียงเพลง ขึ้นมานี่มีเสียงเพลงพี่น้อง อืม ตึกอาคารในเมืองเนาะ เพลงเด้พี่น้อง มีเพลงอยู่เดะ อันนี้ร้านขายผัก ร้านขายผัก บีโอ ตรงนี้ ขายผัก บีโอ ขายผัก บีโอ เนาะ คนก็ย่างไปย่างมา แม่ใหญ่เฒ่าเลาย่างชอปปิง ถนนหนทางก็โล่งพี่น้อง บ่คืออยู่เมืองไทยเราเดะ เมืองไทยเรารถติดแท้ๆเดะ อันนี้น้อยน้อยยังมีคันหนึ่ง ก็สิประมาณนี้เนาะ น้ำมันอันนั้นเป็นร้าน เป็นคลินิกหูเนาะ เกี่ยวกับหู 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 ขอไลฟ์นะพี่น้อง บ่ไลฟ์หลายดอก ไลฟ์จักสิบกว่านาทีก็พอละ บ่กล้าย่างใกล้ไปใกล้ร้านนั่นกาแฟเสียงเพลง เขาเจ้าเปิดเพลง เขาเจ้าเปิดเพลงเบาๆแหมพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ย้านเสียงเพลงเข้า แต่ว่าปิดเสียงไว้ เดี๋ยว ปิดเสียงเพลงเนาะ ตีบุญ สวัสดีค่ะ พี่ผ้าสวัสดีจ้า ขอบคุณจ้า คุณตีบุญ มามามาเที่ยวสวิตนำพี่ผ้าเด้อ พี่ผ้าย่านเสียงเพลงมันเข้า พี่ผ้าสิพาอั่น ขอบคุณหลายเด้อ ตีบุญเป็นจั่งใดน้อ โดนแล้วเนาะบ่ได้ไปหากัน <laughs> โดนแล้วบ่ได้ไปหากันเนาะ เป็นใดสบายดีบ่ ขอบคุณหลายเด้อ ยังคิดฮอดกันอยู่เนาะ เดี๋ยวพี่สิไปหาเด้อ เดี๋ยวพี่พาสิไปหาเด้อ ตีบุญ <laughs> มาในเมือง มาในเมืองแหม มาสิมากินกาแฟ แต่ว่าบ่ทันกล้าย่างไปสั่งกาแฟ ย้านเสียงเพลงเข้าในไลฟ์สด ก็เลยยืนเมาอยู่นี่จักหน่อยซะก่อน แต่ว่าคันไปอีหลีก็สิ ก็สิปิดเสียง อาจจะบ่ได้ยินเสียงก็อาจสิให้ชมแต่ภาพเด้อ เดี๋ยวสิพาไปย่างเบิ่งเสื้อผ้า ปิดเสียงก่อน ปิดเสียงก่อน เปิดเสียงแล้ว ขอบคุณหลาย ๆ เด้อตีบุญที่มาคุยเป็นหมู่เนาะ ได้แล้วได้ได้น้ำดื่มแล้ว เพราะว่าย่างเข้าไป อั่นเสียงเพลงมันมีแต่เพลงฝรั่งแหม นานจริง ๆ ไม่ได้เจอกันว่าซั่นนานอีหลีนั่นล่ะ ขอบคุณหลายเด้อที่ยังเป็น ยังแวะเวียนเข้ามาเนาะพี่สาวกาฬสินธุ์ขอบคุณหลายเด้อ มันก็สิไปซื้ออาหารไทย มากินน้ำโค้กนำกัน ไล่จักหน่อย <laughs> กินแต่กาแฟหลาย มื้อหนึ่งสามแก้วสี่แก้วแหม กาแฟ แต่อยู่บ้านก็สองสามแก้วแล้ว มานี่ก็สิกินอีกบัดนี้หั่งกาแฟ กาแฟเครื่องกาแฟเม็ดแหม หั่งแต่สิอั่นแก่ กาแฟมันแก่เนาะ ลางเทื่อกินหลายก็บ่ดี มันสิหัวสั่นหัวคลอน แม่นบ่ สิหัวสั่นหัวคลอน มันไลฟ์อยู่มุมนี้เสียงเพลงยังบ่เข้า โอ๊ย ไลฟ์อยู่มุมนี้เสียงเพลงยังบ่เข้า แต่ว่าเดี๋ยวก็สิให้เบิ่งภาพทางหลังไปนำ จั่งบ่น่าเบื่อ บังรถบังเสา ร้านขนมปังข้างล่างนั่น โต๊ะสีเขียวๆนั่นแซ่บ อันนี้อยู่ชั้นใดบุนี่ อยู่ห้างมโน ห้างที่พี่สาวกาฬสินธุ์นั่งอยู่ชื่อห้างมโนเนาะ ตีบุญน้อย เอฟ ซี คนพิการ มีรถเข็นได้คนพิการก็ได้ อุ๊ย <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทั้งห้าล้านดวงใจเด้อ หัวล้านหัวเหม่งบ่พี่น้อง สาวกาฬสินธุ์หัวล้านหัวเหม่งไหม กินน้ำโค้กแก้วนึงแล้วก็สิไปซื้ออาหารไทยแล้วก็สิกลับบ้าน หิมะตกไหมครับ อันหิมะบ่เดี๋ยวพี่สิให้เบิ่งเด้อ อันมันมันเซาตกแล้วล่ะตีบุญ พี่สิให้เบิ่งยอดภูเขาเด้อ เดี๋ยวพี่สิซูมให้เบิ่ง น่ะ เนี่ย เห็นบ่ เนี่ย ประมาณนั้นล่ะอยู่เทิงภูเขา ไกลเด้เขานี่แนมเบิ่งคือยังอยู่ไกลๆแต่ว่าบ่ใกล้ คันไปอีหลีก็ไกล มีแต่เทิงภูเขาข้างล่างบ่มี ก็ประมาณนั้นล่ะ หิมะก็ประมาณนั้นเนาะ หิมะบ่ตก ไลฟ์พอให้มีคลิปลง ช็อตแหน่ คลิปสั้นคลิปยาวแหน่นำลงไป <laughs> มื้อนี้ว่างเบิดมื้อบ่มีรายได้ต้องสร้าง YouTube มื้อนี้ มื้อนี้ต้องสร้าง YouTube ตีบุญ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงาน ขอบคุณหลายเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ เอาโอเค สาวกาฬสินธุ์กันไล่มาหลายละสิบกว่านาทีแล้วเนาะพี่สาวกาฬสินธุ์ล่าลงเด้อ ขอบคุณหลายเด้อตีบุญขอบคุณหลายๆขอบคุณ เอฟ ซี พลังบวกพลังเงียบเนาะที่เข้ามาบ่ได้คอมเมนต์สาวกาฬสินธุ์ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อไปแล้วจ้าบ๊ายบายพอกันคลิปหน้าจ้า